ทุกคนพบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube นะครับไร่ภูอ่าวน้อยครับผมมาแชร์คำถามเกี่ยวกับขนุนครับผมว่า ขนุนเพชรราชากับเพชรดำรงแตกต่างกันยังไงข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้เพชรดำรงของผมไม่อยู่แล้วนะครับ จากไปถ้าเกิดคนพี่จะดูเกี่ยวกับเพชรดำรงของผมก็ไปดูในช่องของผม แล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆที่อยู่ที่ playlist ขนุนนะครับผมการทำขนุน มันจะมีขนุนเพชรดำรงที่ผมรีวิวไว้เยอะมากเลย ผมก็ปลูกไว้จนต้นขนาดนี้แล้วมันก็จากไปนะครับ เพราะว่าของผมมีปัญหาเรื่องสีไม่ได้ครับพอสีไม่ได้แล้ว ผมปลูกเพชรดำรงแล้วสีมันไม่ได้ ผมก็เลยไม่เอาครับผม แต่ตอนหลังๆนี่ทางชลบุรีทางระยองเขาปลูกแล้วสีมันได้ ก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของแม่ค้าเหมือนกัน แต่เราเอารวมๆคือว่าขนุนทุกสายพันธุ์นะครับ ดีหมดครับผมดีหมด ช่วงตลาดเดินดีหมดนะดีหมด แต่ช่วงตลาดหยุดเดินนะครับ ที่ครองแชมป์อันดับหนึ่งก็คือของคนไทยก็คือแม่ค้าคนไทยก็คือเพชรราชา เพราะว่าการรักษาผลผลิตของเขาครับ เปลือกจะเน่าแล้วนะครับ เปลือกจะเน่าแล้ว แต่ข้างในยังหวานยังกรอบยังหวานอยู่ เพชรดำรงส่วนเพชรดำรง ถ้าหน้าปกติสำหรับผม ผมปลูกแล้วเนื้อมันซีดแต่คนอื่นปลูกแล้วเพราะว่าเนื้อสวยเนื้อหนาใช่เนื้อสวยเนื้อหนาหวานกรอบครับ แต่ผมมันติดตรงซีด ข้อดีของมันคือมันจะไม่แตก ลูกมันจะกลมใหญ่สวย ข้อดีของเพชรดำรงคือกลมใหญ่สวยเนื้อหนากรอบ แต่สีของผมไม่ได้นะฮะสีไม่ได้ แต่ที่อื่นก็ทำได้ก็ลองไปพิจารณาดูส่วนเพชรราชาข้อเสียของมันคือ ลูกชอบแตกครับผมลูกชอบผลชอบแตกแค่นั้นเอง ส่วนการตลาดก็ผมก็ยังให้เพชรราชาเป็นอันดับหนึ่งสายแม่ค้านะครับ สายแม่ค้าเป็นอันดับหนึ่งนะฮะส่วนตลาดเดินขนุนทุกสายพันธุ์ดีหมดนะ เพชรราชามันดีที่ว่ามันดกนะมันดกเนี่ยมันดก ดกแล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจของแม่ค้า การรักษาเก็บผลผลิตเก็บเกี่ยวช่วงที่มันงอมนะครับ ช่วงที่ตลาดมันไม่เดินดีมาก ส่วนเพชรดำรงก็ ลูกกลมใหญ่หนาหวานกรอบครับ แต่ว่าเวลาสุกงอมมันก็จะแฉะเหมือนกัน แฉะมันก็ไม่ work เท่าไหร่ ช่วงตลาดไม่เดินก็เปรียบเทียบกันแค่นี้ครับ โอเคนะครับ คร่าวๆครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าจะให้ผมถามอะไรก็ ไปดูคลิปเก่าครับ คลิปเก่าในช่องผมครับผมตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูน้อย ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ